เอาแล้วนะครับก็จาก part ที่ 51 นะครับ ที่ว่าค้างกันไว้ที่ว่ากลับมายานโนแมนดี้นะครับ
To speak with you down in engineering.
ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้า Galaxy Map แล้ว แล้วเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปกันนะครับ โอ้ภารกิจเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ มาที่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเกมที่ยาวนานมากนะครับ ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะครับ ไม่รู้จะอะไรกันนะกันหนานะครับ ไอเราก็สู้เอเลี่ยนก็ยึดนะครับ ไม่จบไม่สิ้นกันสักที ต้องถอนรากถอนโคนนะครับ รอบนี้เราจะไปแบบ full version นะครับ เราจะเอาไปทุกปืนเลยนะครับ แบบชนิดที่ว่า จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเซตปืนให้วัยรุ่นของเราสักนิดนึงนะครับ อัด damage ไปให้สุดเลยนะครับ อ่าฮะ อัดไปให้สุดนะครับ จัดเต็มไป โอเคเลยจัดเต็มครับ จัดเต็ม ต้องจัดเต็ม เอาละครับ ต่อไปครับ EDI นะครับ ปืนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นปืนนี้ โอเค จัดเต็มไปครับ เย้ โอ้ อัพเวล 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 อัพอันนี้ อัพอะไรดีครับ อัพ damage ไปเลย อัพอะไรดี เอาอันเนี้ย damage เหมือนกัน โอเคครับ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
So what do we know, Shepard? EDI?
The Sanctuary facility was devoted to aiding refugees from Reaper-controlled systems.
รอบนี้เราจะจัดเต็มนะครับ
The facility went offline recently, and
อาวุธ ครบ เซตนะครับ เราจะไม่ใช้เวทมนต์กันเลยทีเดียวนะครับ
gone since. It is unclear why Kai Leng or Cerberus would be interested in Sanctuary.
เหมาอาวุธมาแล้วจะใช้ทำไมครับ
Cerberus here. We find it.
Sir, I'm picking up a signal from the facility. It's weak. I'll try to boost it.
This is Oriana Lawson. Stay away from Sanctuary. It's not what it seems.
Commander, Oriana Lawson is Miranda Lawson's sister. Miranda was one of the Illusive Man's top agents.
If Oriana's here, Miranda can't be far away.
That's our link to Cerberus.
Approaching the LZ. Seeing some damage, Commander, but no activity.
Cerberus does not get the jump on us this time.
ในเมืองมันเละเทะอย่างนี้วะเนี่ย
Stay sharp, people. Pretty big mess, Shepard. Lots of guns.
เราจะเปิดด้วย sniper นะครับเพื่อความมันนะ
Yeah, but who was fighting?
ให้เสียงอะไรวะ
Everyone hear that?
Yes, radio's offline. Something's jamming our signals.
Explains no comms leaving.
ไปที่ Sanctuary นะครับ ไปครับ เฮ้ยเหี้ยเหรอ เอ้า ไม่ยานโดนสอยอ่ะ ใช่ยานกูหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้แม่งโดนสอยมาแล้วนะครับ
I saw it! Phantoms.
เฮ้ย นี่มัน sniper นี่หว่าลบ
Before they get close!
จะบวกก็ล่ะ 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 sniper เหรอ กลัวที่ไหนล่ะ ไอ้สัตว์ headshot แม่งเลยเหี้ยยิงเข้ากระบาลไอ้สัตว์ เฮ้ย เออ เอาเด้เอาเด้เอาเด้
They were evacuated.
ไม่กลัวมึงหรอก
And looks like the Reapers were chasing them out. About time they started killing each other.
ขอแค่2นัดเท่านั้นนะครับล่วง จริงๆก็มี sniper แบบนัดเดียวล่วงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามา ลังเลอยู่ว่าจะใช้แบบไหนดี ก็เลยลองเอาแบบ auto มาลองเล่นดูนะครับ
What happened here?
ผมว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ รอบหน้าว่า mission หน้าว่าจะเอาไอ้นี่มาใช้แล้วแบบนัดเดียวนะ
Came from that tower.
นัดเดียวจอดเลย นะครับ
Then that's where we're headed.
เฮ้ยมึงมองคอมพิวเตอร์ผ่านกระจกได้ไงวะ มึงคนละด้านกันมั้ยเนี่ยเหี้ยเก่งเลยสัส Exploit Century นะครับ
Incident report 2130.
Exploit Century Exploit Century
Scanner software has been adjusted. No way it could penetrate the central scrambler. I figure
This must be another landing area.
Those ships we saw outside must have been waiting to get in. But where are all the people they brought?
มีอะไรอีกไหม ตรงนู้นไง
Security cam footage. The place where they sorted out refugees. That's a lot of people.
สำรวจให้ทั่วครับ
Let's keep looking.
เฮ้ยโอ้โหสูงลิบเลย ต้องลงมาสำรวจข้างล่างด้วยหรือนี่
Got some bodies, Shepard. Casualties. Both sides.
ตายกันเกลื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เออมาไอ้สัตว์เข้ามา เมื่อกี้มันทำอะไรกันวะ เฮ้ย อะไรวะ เชี่ยระเบิดไอ้สัตว์
That's Miranda.
ชับพงชับเพิดเหี้ยอะไรมึงไม่ช่วยก่อนไว้จัด เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้จะใส่กระสุนทำไมวะยิงดิไอ้เหี้ย ขาขาดขาขาด
Deck. Looks like a dead end.
We need an exit. Keep looking.
เล่นไพ่ไม่ได้นะครับขาขาด
This is Miranda Lawson. If you've managed to get this far, you must be desperate or stupid. Listen to me. This is not a refugee camp. This is a Cerberus facility run by my father, Henry Lawson. Turn back now. There is no help to be found here. All communication is being blocked from the central tower. Sanctuary is a lie. Stay away.
Okay, so we've got Cerberus, Reapers, and Miranda's crazy father. Any ideas how this all fits?
Let's go, let's go.
A security panel. Shutting it down.
Button activated.
What's going on? That's Cerberus tech, all right, but there's something different about it. Modifications. A lot of modifications. We have a backdoor into the facility. Let's move.
ไปที่เซนจูรี่ครับ มุ่งหน้าไป
This is going to get ugly, Shepard. Nothing good ever came out of Reaper Tech.
อย่าชวนกูคุยสิเฮียเสียสมาธิหมด
The command center, by the looks of it, needs power. Look around for a switch.
เปิดไม่ได้ครับ อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นนี่หว่า แล้วลงมาทำไมวะ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้กดได้อยู่แถวๆนี้
Power switch.
power switch นะครับ
There.
yeah เปิด
What is this?
power on
Those are the refugees, right? They're just rounding
เมื่อ power on แล้วเราก็มองเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
killing them.
Worse.
ว่ามันกำลังทำอะไรกันนะครับ
They're being turned into husks.
ตัวเหี้ยเลยวะเนี่ยไอ้สัส อับปีหายไอ้เหี้ย จะคิวให้หมดเลยกัน กูจะทำอันต้าคิวให้ดูสัส เสร็จแล้วก็จะ monster kill เฮ้ยเหี้ยแม่งรู้ตัวเลยสัตว์มึงไปเปิดไฟทำเหี้ยเนี่ยเชฟเพิร์ดไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ปีนกระจกไปด้วยเหี้ยกิ้งก่าตุ๊กแกวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอย่างเต็มอ่ะ คอมมอนสิเหี้ยไปสิสัตว์อยู่ทำไมอะ เต็มเลยอ่ะ
Living husks doesn't make sense. There must be more to it. The Illusive Man would not make a move without
ยิ่งดูยิ่งสยองนะครับ อย่าไปดูให้สยองตาเลยจะดีกว่า บวกแม่งเลยนะครับ
Shutting down the power.
โอ้โห จะกิ้งทำไมเนี่ย
Reaper forces have made a mess of the facility.
I'm shutting down the power to the processing plant to lock them down. Should keep them out of the entrance as well.
She won't know that Kai Leng is